สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับเจ๊จัสจัดให้อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ว่าสามีไปทำศัลยกรรมจมูกมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เข้าวันที่สองนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะ นี่นะคะคือเฮียแกไปทำศัลยกรรมมานะคะ เมื่อเย็นวันจันทร์ที่แปดกุมภาพันธ์นะคะ ก็ตอนนี้ พี่ขยับเข้ามานิดนึง ตอนนี้ก็วันนี้เป็นวันพุธที่สิบนะคะ ไม่บวมไม่ช้ำนะคะ ก็แล้วก็ลดน้ำหนักด้วยนะคะ ตอนนี้ อ่าก็หมอบอกว่าให้หยุดลดน้ำหนักก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำจมูกมานะคะ ลดน้ำหนักของเฮียก็คือเล่นฮูลาฮูปนะคะ แล้วก็ยกเวทค่ะ ตอนนี้ก็วันที่สองแล้วนะคะ ไม่บวมไม่ช้ำเลย หมอทำดีมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณทีมแพทย์ด้วยนะคะ ที่โชว์ไทม์คลินิกรังสิตนะคะ ขอบคุณทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่ที่นั่นนะคะ คือดูแลดีมากเลยนะคะ ก็ดูจากหน้านะคะ คือวันที่สองปกติจริงๆถ้าคนทำศัลยกรรมจมูกนี่คือจะเขียวจะช้ำนะคะ ส่วนใหญ่นี่ไม่บวมไม่ช้ำก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็เหลือแต่ลดน้ำหนักอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าลดมาได้ประมาณสิบโลได้นะคะ จากเดิม ตอนนี้เหลือประมาณใกล้ๆเจ็ดสิบนะคะ ตอนแรกน้ำหนักเฮียแกแปดสิบ จะให้ดูว่าไม่ไม่บวมไม่ช้ำนะคะ ที่โชว์ไทม์คลินิกรังสิตนะคะ ใครสนใจก็ไปดูในรีวิวตามเพจได้นะคะ หรือว่าโทรไปปรึกษาก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวดูกันเรื่อยๆนะคะ ว่าการพัฒนาการของเฮียนั้นเป็นยังไงนะคะ ฝากติดตามช่องเจ๊จัสจัดให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ